เอาเลยครับผมก็การสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง Golf Mini เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะอยู่กันในเกม Scarlet Battle นะครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมแนะนำนะให้ไปโหลดเวอร์ชันใหม่กันด้วยนะครับผมเพราะว่านะครับเวอร์ชันเก่าจะมีบั๊กเยอะแยะมากมายนะครับแต่เวอร์ชันใหม่นี่คือแก้แบบสมบูรณ์แบบมากมาย <laughs> คือแก้แบบสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็เวอร์ชันเก่านะจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับผมดูตามโลโก้นะแน่โลโก้เราก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นะโอเคนะครับวันนี้เนี่ยมีทางด้านการอัปเดตแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับเดี๋ยวจะพาไปทัวร์กันแล้วกันขอเข้ามาดูที่ประกาศก่อนนะครับอ๋อเอ้ยมี gift code ด้วยนะ Scarlet สองเดี๋ยวผมลองไปใส่นะ Scarlet หนึ่งโอเคนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมานะทางด้านแอดมินเขาบอกให้โหลดเวอร์ชันใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าบั๊กมันเยอะนั่นเองนะครับอันนี้คือแก้มาหมดแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับสำหรับการใช้จ่ายตามจำนวนนั่นเองนะครับใช้จ่ายสะสมพิเศษนะครับอุ้ยแล้วคูณสองด้วยเหรอมีนะครับตัวละครใหม่เข้ามานะครับเป็นตัวนี้นะครับสามตัวนะครับเฮ้ยแต่จริงๆมันมาเยอะกว่านี้ปะอ๋อหรือว่ามาแค่สามตัวปะน่าจะมาแค่สามตัวนะครับถ้าผมดูไม่ผิดแล้วก็มีตัวใหม่มาด้วยนั่นเองนะครับใครเดี๋ยวจะมาดูกิจกรรมนี้กันด้วยว่าต้องทำยังไงนะครับผมอ่ะมาผู้เล่นใหม่อ๋อนี่ไงผู้เล่นใหม่กรอกโค้ด Scarlet เนี่ยครับอ๋อกรอกได้สองอันเลยเหรอกรอกได้ทีเดียวสองอันเลยเหรอนะครับตอนนี้ก็มีนะครับกลุ่ม เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่ม เฟซบุ๊ก สำหรับกิจกรรมนี้นะก็คือเติมครั้งแรกทุกยอดนะครับของวันนะครับผมคูณสี่สิบห้านั่นเองนะครับครั้งต่อไปก็คือคูณสี่สิบธรรมดานะครับแต่ครั้งแรกของทุกวันนะครับก็คือสี่สิบห้านะครับแนะนำก็คือเติมครั้งหนึ่งปุ๊บคูณสี่สิบห้าเสร็จวันต่อไปก็เติมคูณสี่สิบห้าใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคนะวิธีการเติมเงินก็บอกไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มี pass นะทางด้านกิจกรรม pass เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ Scarlet Battle นะครับอ่ามีกล่องสุ่มเทพด้วยประมาณนี้นะครับมาเขาได้อัปเดตทางด้านโค้ดเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่าใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับสำหรับ Scarlet อ่ะแล้วก็ ที หนึ่งนั่นเองแล้วก็กดถูกจะได้เป็นโอ้ยืนยันโค้ดสำเร็จกรุณาไปรับที่กล่องจดหมายนะครับแล้วก็ใส่สองไปอีกน่าจะได้อีกอันหนึ่งนะนะฮะเป็นไงใส่สองโค้ดนี้ก็คือจะได้สองรางวัลเลยนั่นเองนะครับน่าจะอยู่ในนี้เนี่ยของรางวัลสำหรับการใส่โค้ดโอ้โหได้ห้าร้อย coin เลยนี่ครับผมอุ้ยสองพัน coin ฮัลโหล แจกเยอะเกินนะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมแจกโค้ดนั่นเองโอเคเนี่ยครับวันนี้นะจะพาไปดูทางด้านกิจกรรมของที่มาใหม่กันนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้างนะเนี่ยครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็คือการสะสมพิเศษเนี่ยครับตัวละครของไดก้าเหรอไดก้า Origin นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กิจกรรมใช้จ่ายสะสมพิเศษนะครับจะได้เป็นตัวนี้มาเนี่ย ได อะไรไดอาก้า <laughs> ไดออกาไดออกา Origin นะครับผมอ่าฮะแล้วก็จะได้เป็นเอ่อเป็นปลดล็อกตัวละครนั่นเองนะครับตัวใหม่ด้วยไงตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้อ่าแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้สวยนะอลิสนะครับแล้วก็ จะมีเป็นตัวนี้เข้ามาเนี่ยฮะ นะกิจกรรมแรกนะครับก็คือการเติมเงินสะสมรวม หนึ่งแสน coin นั่นเองก็คือเนี่ย ไอ้นี่ครับ coin ตรงนี้นะครับใช้ให้ถึง หนึ่งแสน coin นะถ้าเราเก็บ ถ้าเราแบบเล่นนานๆแล้วเราเก็บยังไงก็ทันอยู่แล้วเพราะว่ากิจกรรมนี้นะไม่มีกำหนดปิดนะครับผมก็คือเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะนะครับก็คือได้เรื่อยๆเลยนะครับ สี่แสน coin นั่นเองนะครับแต่ผมไม่รู้จะใช้ยังไงให้มันถึง สี่แสน coin นะโอเค นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เป็นสามตัวละครนั่นเองนะครับใช้จ่าย สี่แสน coin นะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับที่ผมลงคลิปวันนี้ก็คือวันที่สิบนั่นเองนะครับตอนสิบโมงนะครับก็จะมีการเปิดเซิร์ฟสามนะครับมาแล้วนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับผม แนะนำให้มาเล่นเซิร์ฟใหม่กันเลยนะครับนะเพราะว่าอาจจะตามไม่ทันสำหรับเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองนะครับสำหรับใครที่อยากเป็น top หนึ่ง top สิบนะครับผมแนะนำเซิร์ฟสามนะครับวันนี้สิบโมงนั่นเองนะสำหรับการอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเกม Scarlet Battle นะครับผมรายละเอียดของแอปนะครับผมรายละเอียดการอัปเดตแก้ไขหน้าจอกระพริบนะครับผมสำหรับ Android นั่นเองอ่ะแก้ไขการติดตั้งเวอร์ชัน Android ให้แบบติดตั้ง Android เวอร์ชันล่าสุดได้นั่นเองแก้ไขความสามารถการแสดงผลได้เต็มจอนะครับแม้มีติ่งติ่ง iPhone อะไรอย่างนี้ก็เต็มจอเช่นเดียวกันนะครับแก้ไขฟังก์ชันการแสดงเปอร์เซ็นต์หน้าอัปเดตเข้าเกมอันนี้คือเป็นกันหลายคนมากนะนะครับผมตอนนี้เขาก็อัปเดตแล้วก็ จะแสดงให้แล้วนะครับอ่าแสดงให้เลยนะครับ Legendary Sale อันนี้กิจกรรมใหม่หรือเปล่าวะ Legendary Sale Pokédex อันนี้คือใช้เพชรสุ่มแล้วจะได้ ตัว ซามาเซนต้าอันนี้ครับตัวนี้เก่งนะตัวนี้เป็นแทงค์นะครับผมนะอ๋อมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม Legendary Sale เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สำหรับกิจกรรม Legendary Sale โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าตัวละครเราแจ๋วแค่ไหนนะครับอ่าตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือตัว S บวกตัวนี้นั่นเองนะครับนะมันอยู่ในกิจกรรมสะสมนะครับตรงนี้นะฮะ ก็สามารถไปเล่นกิจกรรมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอไปดูทางด้านของตัวละครก่อนแล้วกันเป็นทางด้านของ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวยังสวยไอรีน limited ครอบครอง ไอ้ครบรอบ <laughs> limited ครบรอบ limited spirit โอ้เมียมันอ่านว่าเมียปะ เมียนะ แล้วก็เป็นอาริสนะครับผมว่ายังสวยเลยแล้วแบบมี stat ด้วยนะ มีผลต่อทั้งทีมด้วยนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโคตรเจ๋วโอ้ว้าว ดูฮะ แต่ละตัวมี stat ต่างกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็น เอช พี แล้วก็ Defense แล้วก็เป็น Speed นะครับ Defense Speed นะโอ้อันนี้เป็นสายโจมตีเลยอลิสของจริง อันนี้ของจริงนี่ครับ ตัวนี้ อือหือโอเค ผมอยากได้ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะแพงอยู่นะครับสำหรับเติมเงินสะสม โอเคท่านผู้ชมนะถ้าจะให้พูดถึงทีมผมนะ ตอนนี้ผมว่าทีมผมมันยังแบบ อ่อนด้อยมากมายเลยนะครับ ผมผมว่าผมน่าจะทำเป็น จัดทีมใหม่หมดเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันสู้ใครไม่ได้เลยนะนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาทำทีมใหม่พร้อมกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ทำดีกว่านะผมที่ผมจะทำก็คือเป็นทางด้านดวงตานะครับผมแล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาดวงตามาก่อน ปั๊บดวงตาก็จะมีเป็นมิวทูนั่นเองนะครับอ่า นะมิวทูเดี๋ยวผมจะพัฒนาร่างให้มันเป็น Y นั่นเองเนี่ยครับ มิวทู Y นั่นเองโอเค อ่ะเราลองดูก่อนนะครับจัดเล่นๆก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันที่หลังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำทีมคร่าวๆให้แล้วกันนะเดี๋ยวไปเปิดแพ็กกันก่อนดีกว่านะครับ ผมนะครับจะเอาเป็นอันนี้คือมิวทูธรรมดาใช่ไหมเรามีมิวทูธรรมดาแล้วนะครับเราจะมาเอาทางด้านของ อ่ามิวทู original มิวนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เก่งนะนะตัวนี้เก่งนะครับโอเค นะเราจะเอามิวทูทุกร่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อกล่องนี้กันดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าผมจะต้องเอามิวทูมาให้ได้เลยคือผมบอกเลยว่าในเซิร์ฟหนึ่งนี่เขาไปไกลมากแล้วนะแล้วผมแบบยังไก่อ่อนดอยอยู่เลยนะครับ อ่าในเซิร์ฟหนึ่งเขาไปหลักร้อยล้านกันแล้วนะที่ผมเห็นเนี่ยผมเข้าไปแวะดูมาเมื่อกี้สำหรับคะแนนอะ เปิดเลยแล้วกัน ซามาเซนตะ เอาวิ่มาแล้วฮะโอ้โหสี่กล่องก็ได้เลยป่ะ เอ่อ ผมเปิดไปยังวะไอ้กล่องที่มันเลือก ลองซูมกัน โอ้อันนี้กล่องเกลือจะจาด นี่กล่องเกลือจะจาด อุ๊มี skin ด้วยเหรอ โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ได้ที่สอง skin เลยเหรอว้าว มี skin ให้เลือกด้วยโอ้ my god อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้อ่ะฮ่าฮ่า original มิวนี่ตัวใหม่ของเรานี่นะครับผมสำหรับตัวที่ผมปั้นไปก็ช่างมันแล้วกันเผื่ออนาคตมัน จะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับโอ้โหทีมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอา ผมจะหา God มิวทูไม่ได้นะ เพราะว่า God มิวทูนี่มันเก่งจริงๆนะสำหรับเซิร์ฟ Scarlet Battle นะครับ ผมบอกเลยว่ามิวทูเอ่อ God มิวทูนี่แบบคือแบบสุดยอดแห่งโปเกมอนของเซิร์ฟนี้เลยนะครับผม แปดสิบ เศษเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด นะครับผมเราถึงจะมีมันอ่านว่าอะไรอะ Divine มิวทูนี่แหละตัวนี้แหละโหดมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านตัวละครของทางด้าน arena ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ ผมขออนุญาตไปทำทีมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมทำทีมใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าผมเข้าไปดูมาเมื่อกี้ คือทีมผมมันสู้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ดูแต่ละตัวของเขาดินี่ฮะ ดูแต่ละตัวดิ โอ้โหดเลียง นี่นะครับนี่ประมาณนี้ออกแรสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมขออนุญาต แอบไปทำทีมก่อนดูว่าผมจะใช้ตัวไหนมั่งนะ ผมต้องไปดูทางด้านของเอ่อค่าพลังค่า stat ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะสำหรับ การใช้จ่ายสะสมเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องอันนี้ดิเอออย่าลืมนี่ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ให้ได้สี่แสน point แล้วกันนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าจะใช้อะไรมั่งตอนนี้นะครับผมถ้ามาซื้อตอนถ้ามาซื้อในคลิปเนี่ยมันก็จะนานไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำหลังบ้านแล้วกัน ดูว่าผมจะใช้ครบสี่แสน coin หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะ ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างทำไมได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ขอฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.